กายวิภาค สรีระวิทยา หรือระบบประสาท nerve system nerve system นะครับ nerve นะครับ N E R V E S nerve แปลว่าเส้นประสาทนะครับ ทีนี้เราจะมาเรียนรู้เรื่อง nerve system ระบบ ประสาทนะครับเรามาภาพแรกนี้เป็นภาพที่ จะเรียงลำดับนะครับ เรียกว่า Central Nervous System Central Nervous System ระบบประสาทนะครับ ก็เริ่มต้นที่อันนี้เป็นภาพโครงสร้างของร่างกาย นะครับนี่หัวศีรษะ มีคำว่า brain B R A I N brain นะครับ brain B R I N brain นะครับแล้วก็มีที่ยาวๆลงมานี่นะครับ จนถึงก้นเนี่ยนะเอวก้นเนี่ยนะ เขาเรียกว่า spinal cord spinal cord ซึ่งจะต่อมาจาก ก้อนสมอง ลงมายาวถึงประมาณนี้เลยนะครับตามภาพ อันนี้เส้นประสาท นะครับ อันนี้เส้นประสาทสีน้ำเงินเนี่ยนะ สีน้ำเงิน เส้นประสาทจะประกอบเพราะฉะนั้น brain สมอง spinal cord ไขสันหลังนะครับแล้วก็เส้นประสาท ครบ นะครับ เส้นประสาทนี่ก็เป็น เครือข่ายนะครับเป็นเครือข่าย ทำงานร่วมกับการทำงานของของพวกนี้ก็ทำงานร่วมกับเหตุการณ์ ต่างๆภายนอกนะครับ สิ่งที่ระบบประสาททำงานก็คือ ทำงาน ทั้งด้านภายในคืออวัยวะต่างๆนะครับ แล้วก็ ภายนอกภายนอกก็คือเหตุการณ์ฤดูกาล สิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นรอบๆตัวคนเราเนี่ยนะครับ ในระบบประสาทมีหน้าที่ในการสั่งการ มีศูนย์รวมศูนย์รับความรู้สึก รวมทั้งสติปัญญาด้วยนะนะครับ การทำงานทั้งหมดเนี่ย การทำงานทั้งหมดเนี่ยครับผ่าน เครือข่ายโยงใย ของเส้นประสาทที่ เรียกว่า ระบบประสาท นะครับเป็นการทำงานผ่านเส้น นะครับผ่านเส้นประสาท จะสำเร็จไม่สำเร็จ ของประสาทเนี่ยขึ้นอยู่กับ มีอุปสรรคเกิดขึ้นระหว่างทาง ระหว่างเส้นประสาทมาหาไขสันหลังหรือไม่ หรือจะไขสันหลังไปสมองหรือไม่ ก็พิจารณาความผิดปกติเป็นช่วงๆเป็นตอนๆไปนะครับ ต้องมีต้องเช็คนะครับ เพราะฉะนั้นระบบประสาทก็จะควบคุม ตัว อุปกรณ์วัตถุก็คือสมอง สมองคร่าวๆก็คือทำทำมาจากไขมันทั้งก้อนเลยนะครับผม แล้วก็มี spinal cord ก็คือไขสันหลังลงมานี้ แล้วก็ เส้นโยงใยสีฟ้าเนี่ย เป็นเส้นประสาทนะครับที่มีอยู่ทั่วร่างกายเลยนะครับ เมื่อทำงานแล้วจะทำงานทั้งภายนอกภายใน ภายในก็จะทำงานกับอวัยวะต่างๆนะครับแล้วก็ภายนอกก็คือกับสิ่งรอบข้างเหตุการณ์ต่างๆหรือฤดูกาลต่างๆนะครับผม มีหน้าที่ในการเป็น รวมศูนย์รับความรู้สึกรวมทั้งสติปัญญาด้วย หน้าที่และขอบเขตของ ระบบประสาทเนี่ยนะครับข้อหนึ่งก็คือว่า มีหน้าที่ในการ ควบคุม สั่งการ ภายในร่างกายนะครับนี่ ข้อสองก็คือว่าควบคุมความคิดพฤติกรรมต่างๆ ของคน นะครับเนี่ย ข้อสามก็คือว่า ทำให้เรา ได้ยินเสียงนะครับ พูดได้ นะครับเคลื่อนไหวได้นะครับ แล้วก็มองเห็นได้เหล่านี้ก็คือเป็นหน้าที่ของ ระบบประสาทนะครับ สี่ก็คือหน้าที่ในการควบคุมอวัยวะ ภายในนะครับ ให้เป็นปกติให้ทำงานได้เป็นปกติ นะครับ ห้า มีหน้าที่ในการรับความรู้สึก จากภายนอก นะครับ เราจะต้อง จนบอกได้ว่า สิ่งที่อยู่ภายนอกที่เกิดขึ้นเนี่ยเป็นอะไรสิ่งอะไร รวมทั้งความคิดในการจัดการจะจัดการอย่างไรกับสิ่งนั้นด้วย ก็เป็นอีกภาพหนึ่งที่ขยายความให้เกิดความเข้าใจเพิ่มเติมมากขึ้นนะครับผม ระบบ ประสาท อันนี้เป็นภาพโครงสร้างร่างกายให้เห็นภาพรวมนะครับอันนี้คือก้อนสมองนะครับ ก้อนสมองก็จะ มีนี่ก็ก้อนสมองนะครับ เซเรบรัม cerebellum นะครับ cerebrum cerebellum ที่ยื่นออกมาเนี่ยก็คือ spinal cord ก็คือไขสันหลังนะครับ อันนี้ไขสันหลังเนี่ยก็มาขยายเห็นภาพอีกทีหนึ่ง อันนี้คือตัวลำตัวของไขสันหลังอันนี้คือเส้นประสาทที่ออกมาสักหน่อยอันนี้ nerve nerve ครับ แล้วก็มี ชื่อต่างๆนะครับ อันนี้คือปอก นี่ไขสันหลังนะครับ โครงสร้าง ระบบประสาทเนี่ย ก็จะมีหนึ่งนะครับมีสอง มีมีสองระบบใหญ่ๆก็คือ Central Nerve ก็คือ Central Nerve ก็คือประสาทกลาง ก็จะประกอบด้วยสมองแล้วก็ Spinal นะครับ นะครับก็ประกอบด้วยสมองกับไขสันหลังนี่แหละก็เรียกว่า เส้นประสาทกลางนะครับตัวประสาทกลาง ตัวที่สองระบบที่สองก็คือ ระบบที่เป็นแยกออกไประบบย่อยเขาเรียกว่า peripheral peripheral nerve system อันแรกคือ central nerve system อันที่สองคือ peripheral nerve nervous system มีสองระบบนะครับ peripheral nerve เนี่ยก็แบ่งย่อยออกเป็น หนึ่ง cranial nerve สอง spinal nerve นะครับ สำหรับ peripheral นะแบ่งเป็นสองเหมือนกันนะครับ แล้วก็ automatic nerve คือระบบประสาทอัตโนมัติ ระบบประสาทอัตโนมัติเนี่ย ก็แบ่งออกเป็น สองอย่าง นะครับคือ parasympathetic แล้วก็ sympathetic นะครับ เฉพาะชื่อ ป้องกันการงงแล้วก็ทบทวนอีกทีนะครับ ระบบประสาทมีสองระบบคือ central nerve ก็คือเส้นประสาทกลาง อันที่สอง peripheral nerve peripheral nerve เนี่ยก็แบ่งเป็นสองกลุ่ม นะครับกลุ่มแรกก็แบ่งเป็นสอง คือ cranial nerve แล้วก็ spinal nerve ตัวย่อยที่สอง ก็คือ automatic nerve ก็คือ automatic nerve ก็แบ่งออกเป็นสองเหมือนกันคือ parasympathetic แล้วก็ sympathetic nerve นะครับชื่อว่า cranial nerve cranial nerve cranial nerve เนี่ย ก็ก็อยู่ใน ระบบประสาทที่สอง คือ peripheral nerve peripheral nerve ก็แบ่งเป็นสอง กลุ่มก็คือกลุ่มแรกคือ cranial nerve เนี่ยครับกลุ่มที่สองคือ automatic nerve ตอนนี้มาดูแผนผังของ cranial nerve นะครับ cranial nerve เนี่ยมันจะต่อเนื่อง มันจะต่อติดต่อกับ spinal ก็คือไขสันหลังนะครับผมคู่กัน อันนี้คือแผนผังของ เส้นประสาท cranial nerve เนี่ยมีเส้นประสาทอยู่สิบสอง สิบสอง สิบสองเส้นนะครับหกคู่หกคู่นะครับหกคู่ด้วยกัน คู่แรกนะครับอันแรกอันแรกเลยนะครับ optic เนี่ย optic เนี่ย vision ก็คือการมองเห็นนะครับการมองเห็น ลูกตานะครับอันนี้ลูกตา ทำสีเขียวเนี่ยนะ อันต่อมานี่ก็คือการเคลื่อนไหวของลูกตา นะครับการเคลื่อนไหวไปมา อันนี้คือการเคลื่อนไหวลูกตาเหมือนกันแต่การมองออก มองออกไปข้างๆหรือลูกตากลิ้งไปข้างนอกนะครับคือคือเหลือบตามองอย่างเงี้ยนะฮะ เส้นต่อมาคือได้ยิน hearing and balance hearing hearing คือการได้ยินได้ยินเสียง การ ไม่ล้มสมดุลนะครับ balance รักษาตัวเองไม่ให้ล้มนะครับ ต่อมานะครับคือการเคลื่อนไหวรับความรู้สึก นะครับ อันนี้คือ เป็นเส้นประสาทอีกคู่หนึ่งนะครับแล้วก็ความ ควบคุมอวัยวะที่ผิดปกตินะครับความผิดปกติของอวัยวะคือเส้นตรงนี้ อันต่อมาคู่ต่อมาอ่ะเส้นต่อมาก็คือการเคลื่อนไหวรับความรู้สึกและความผิดปกติ ของอวัยวะเช่นมาอีกด้านนี้ครับ ตัวนี้นะครับรับรับกลิ่น หอมเหม็นฉุนนะครับแล้วตัวนี้ แล้วก็เส้นประสาทที่ว่าด้วยการเคลื่อนไหวของลูกตาแล้วก็ pupils reflex ของของลูกตาอันนี้ลูกตา นะครับ เกี่ยวกับการมองเห็นหมดเลยนะครับ แล้วก็ความรู้สึกบนใบหน้า เส้นต่อมานะครับ face sensation ก็คือ ก็ความรู้สึกของใบหน้าแล้วก็การ การเคี้ยวการเคี้ยวเคี้ยวอาหารตรงนี้นะ ตรงนี้ ต่อไปก็เป็นการเคลื่อนไหวของใบหน้าแล้วก็ รับรส facial and taste นะครับ สิ่งเขียวๆเนี่ยนะ อันต่อไปนี่คือที่คอเส้นประสาทเกี่ยวกับคอความรู้สึกคอรสชาติแล้วก็การกลืน การกลืนการเคี้ยวอาหารพวกนี้นะ กลืนอาหารกลืนได้ไม่ได้ก็ไปเกี่ยวข้องกับเส้นประสาทครับผม แล้วก็ เส้นต่อมาคือการเคลื่อนไหวของคอ ของคอนี่จะจะต่อลงไปทางไขสันหลังแล้วนะครับทันที เพราะฉะนั้น เส้นประสาททั้งสิบสองเส้นหรือหกคู่เนี่ย เรา จะต้อง จดจำผัง ผังผังนี้แหละนะครับผังความรู้สึกของระบบเส้นประสาทท่านก็จะสามารถจะ จำลองแล้วก็นึกคาดการประเมินการว่าความผิดปกติเกิดขึ้นเกิดจากเส้นประสาทอันใดการทำหน้าที่ของประสาทส่วนไหนบ้างนะครับผม ภาพนี้จะเพิ่มความเข้าใจ ในการทำงานของเส้นประสาทที่เป็น รูปลักษณ์สัญลักษณ์แทนนะครับผม อันนี้ก็จะเป็น ตรงนี้นะจมูกนะครับ ใช่ไหมอันนี้ลูกตานะครับ อันนี้ การทำงานของลูกตานะครับกล้ามเนื้อมัดต่างๆนะครับ กายภาพของลูกตานะครับผม อันนี้ใบหน้านะครับตัวนี้ ใบหน้าการเคี้ยวปากนะเกี่ยวกับ ใบหน้าทั้งหมดเลยนะครับ มาซีกนี้ก็คือนี่หูครับหูการได้ยิน การได้ยินแล้วก็อันนี้คอปากปากนะครับ แล้วก็ความอวัยวะต่างๆลำไส้กระเพาะตับปอดหู ควบคุมความ เป็นปกตินะครับ อันนี้ก็จะเป็นกล้ามเนื้อคอการหมุนคอเอี้ยวคอ อันนี้จะเป็นกล้ามเนื้อบนใบหน้านะครับผม รวมทั้งหมดเลยนะครับอันนี้ก็มีตามี ลิ้นนะครับการรับรสต่างๆอันนี้ก็เป็นภาพไอคอนที่เราให้เกิดความรู้สึกความสัมพันธ์แล้วก็การทำงานของประสาทที่มีชื่อว่า Cranial Nerve นะครับ